ยอซองสวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้นะคะเราจะมาหาเนาะ ซึ่งก็จะเป็น ผักเนาะที่มีอยู่ตามธรรมชาตินะคะที่คนม้งเขานิยมนำมารับประทานกันนะคะก็จะเป็นของม้งเลยนะที่ม้งแบบ นิยมนำมาทำอาหารกินนะคะเดี๋ยวเราก็อยู่ในป่าแล้วนะเดี๋ยวเรามาหาด้วยกันว่ามีอะไรบ้างนะคะซึ่งบางอย่างนะคะถ้าหนู หาเจอแล้วที่ม้งเขานิยมกินนะคะหนูหาเจอแล้วแต่หนูไม่รู้จักชื่อเป็นภาษาไทยนะคะหรือว่าชื่อที่เป็นทางการเนี่ยหนูจะพูดเป็นภาษาม้งนะคะแล้วก็ถ้าพี่น้องทั้งไหนดูอยู่นะคะแล้วรู้จักนะคะก็ช่วยแบบ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะว่าเขาเรียกว่าชื่ออะไรนะคะวันนี้เราก็อยู่ในป่านะเดี๋ยวเราจะมาหาวัตถุดิบนะคะที่สามารถนำมาทำกับข้าวนะคะเป็นของม้งโดยเฉพาะนะคะที่เน้นๆวันนี้คือของม้งโดยเฉพาะนะไม่ได้หาแบบทำเป็นแนวอย่างอื่นนะคะของม้งโดยเฉพาะนะว่าคนม้งเนี่ยถ้าเข้ามาอยู่ในป่าเนี่ยเขานิยมหาอะไรมา กินบ้างนะคะ ก็ เดี๋ยวถ้าตัวไหนนะที่ไม่รู้จักชื่อก็จะบอกให้ FC ทุกท่านนะถ้าใครดูอยู่ก็ช่วยบอกนะคะถ้าใครรู้จักนะแต่ถ้าใครไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรนะถ้าหนูไม่รู้จักหนูจะพูดเป็นภาษาม้งนะคะมาเรามาหาด้วยกันเลยค่ะว่า สิ่งที่ม้งเขานิยมนำมารับประทานหรือว่านำมาทำกับข้าวเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะป่าเราไปด้วยกันเลยค่ะ ค่ะเรามาหาด้วยกันเลยนะสิ่งที่ม้งเขานิยมกินนะคะว่า เป็นมีอะไรบ้างนะคะนี่ อันนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นยอดตัวนี้เลยนะที่ม้งเขานิยมกินอ่ะ ว้ายกลัวเดี๋ยวล้มเหมือนกันนะเนี่ยสั่นหน่อยนะคะ คือตัวนี้เลย ตัวนี้เลยนะคะอันนี้จะเป็นยอดอ่อนๆนะ ไม่รู้ว่า คน เดี๋ยวนะ นี่จะเป็นประมาณนี้นะคะยอดอ่อนๆนะคะ คน เฮ้ยตรงนี้มีน้ำกลัวเดี๋ยวถลายลื่นลงไป สั่นหน่อย นะคะไม่รู้ว่าคนไทยเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย แต่คนม้งเขาเรียกว่า มังจือตู้นะคะอันนี้ไม่รู้จักแล้วนะคะจะใช้เป็นภาษาม้งนะคะมังจือตู้นี่อันนี้ก็ถือว่า เราเก็บได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปนำไปทำอาหารนะ แบบสูตรของม้งเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบนะที่เราหาได้แบบ มีอยู่ตามธรรมชาติเลยนะคะที่คนม้งเขานิยมกินนะ เดี๋ยวเราจะเก็บยอดอ่อนๆตัวนี้เลยนะคะ นี่ ตรงนี้ก็ใช่นะคะ อันนี้ก็ใช่เลยอ่อนๆเลยนะ นี่ ก็อาจจะขออภัยด้วยนะคะอาจจะมีการแบบ สั่งบ้างเนาะก็อย่างที่หนูบอกก็คือว่าหนูก็คือ มาแล้วก็ถ่ายทำคนเดียวนะคะ ต้นนี้เลย โอ้ย นี่ได้ละ ซึ่งก็ยอกตรงนี้นะคะ ม้างจือตู้นะคะ ชื่อภาษาม้งเขาเรียกว่าอย่างนี้นะแต่ว่าภาษาไทยไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ กลิ่นหอมค่ะหอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยว เราจะเก็บด้วยกันนะให้มันได้ในปริมาณที่แบบเพียงพอเนาะที่เราจะนำไปทำกับข้าวนะ มาเรามาเก็บเลยไหนๆก็ เราก็มาหา สิ่งที่สามารถนำไปทำอาหารได้แล้วนะคะอีกสิ่งหนึ่งนะก็คือมั่งจือตู้นะแต่ภาษาไทยเราไม่รู้จักนะคะ บริเวณนี้นะคะก็มีเยอะเลยนะคะเต็มนะเต็มมีเยอะมากมายเลยเดี๋ยวเราจะเก็บนะเก็บให้หมดเลย แล้วก็ถ้าใบตัวไหนที่อ่อนๆเนี่ยเราจะเก็บทั้งใบด้วยนะคะ มา จะเก็บอีกให้มันเพียงพอนะคะที่เราจะนำไปทำอาหารนะคะ ในมื้อนี้นะคะ นี่ ก็ถือว่าเยอะนะมันไม่ใช่ไม่เยอะนะคะที่จริงถ้าใบแก่ๆของเขาเนี่ยมันจะเป็นมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ มังจือตู้นะใบแก่ๆเนี่ยจะเป็นสีเขียวประมาณนี้เลย นะคะ แล้วก็เป็นเครือนะคะ ค่ะถ้าเราพูดถึงย่อมั่งจือตู้นะคะย่อมั่งจือตู้เนี่ยก็จะเป็น ผักเนาะชนิดหนึ่งนะคะที่คนม้งเขานิยมนำมา รับประทานกันนะคะ ก็จะเป็นย่อมั่งจือตู้ตัวนี้นะ ปกติเนี่ยค่ะถ้าย่อมั่นจือตู้เนี่ยถ้าแบบเขาแก่ไปเนาะเขาแก่ไปเนี่ยเขาจะเป็นเถานะคะเถาที่ ใหญ่ๆอ่ะเป็นเถาใหญ่ๆเนาะแต่บริเวณนี้ไม่เห็นมีนะมีเฉพาะแบบเล็กๆแบบนี้นะมีเล็กๆเนาะย่อมันจะเล็กๆแต่ถ้าเป็นย่อแบบ ใหญ่ๆนะคะ ใหญ่ๆนี่แก่เต็มที่นะคะเขาก็จะมี ออกเป็นฝาอย่างนี้เลยนะคะนี่ เป็นฝาแบบนี้นะคะ แล้ว จะมีเป็นลูกนะอันนี้เป็นฝางนะยังไม่แตกนะข้างในยังไม่แตกยังสมบูรณ์อยู่นะนี่อันนี้คือเขย่าแล้วจะมีเสียงดังแบบนี้ค่ะ พี่น้องได้ยินไหมคะคิดว่าคงได้ยินนะคะคือจะเป็นฝากยาวๆแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นฝาแบบนี้นะแต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาข้างในออกนะคะ เราจะเจอเมล็ดอย่างนี้เลยค่ะเมล็ดของมันของเขานะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะสีดำนะ สีดำๆจะเป็นแบบนี้เลยนะคะอันนี้คือ ถ้า ภาษา ไทยหรือว่าภาษา คำเมืองนะคะ คือหนูไม่รู้จักนะ แต่ว่าอันนี้คือถ้าหนู เรียกตามภาษาม้งนะคะ ภาษาม้งนะ เขาจะเรียกลูกนี้ว่าจื้อตู้นะคะ จื้อตู้ <laughs> แต่ถ้าเป็นเถาวัลย์ของมันเลยนะคะ ก็พวกเราจะเรียกว่ามังจื้อตู้นะคะมังจื้อตู้นะคะ แต่ถ้าเป็นผักแบบนี้ เป็นผักนะ อันนี้จะเป็น ยอดอ่อนๆของมันเนาะ เราจะเรียกว่า เจ้า มังจื้อตู้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ความรู้นะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกละ <laughs> พอดีแบบ ไม่รู้จักเนาะ ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ก็พี่น้องทั้งหลายนะ ที่ดูอยู่ก็ช่วยคอมเมนต์มาได้นะคะ ว่า ไอเนี่ย <laughs> ฝากเนี่ยเขาเรียกว่า อะไรนะคะ ไม่รู้จักนะ อันนี้ก็คือ ถ้าเป็นภาษาม้งนี่รู้จักอยู่เนาะ ไม่รู้จักนะ แล้วถ้าพี่น้องทั้งหลายนะคะ คิดว่า FC ทั้งหลายที่ดูอยู่นะคะ แล้วรู้จักนะ ก็สามารถแบบบอกมาได้นะว่าเขาเรียกว่า เถาอะไร หรือว่าเป็นต้นอะไรนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็น ก็แบบหนูก็จะให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะว่าคือไอ้มังจือตู้เนี่ย คือถ้ามันแก่เต็มที่เนี่ย มันจะมีฝากเป็นแบบนี้ แล้วก็มีลูกแบบสีดำๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ก็ <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ คือไม่รู้จักภาษาไทยจริงๆนะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ายังไงนะคะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เป็น <laughs> ย่อมั่งจือตู้นะคะ ก็เป็นผักอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ม้งเขานิยมนำมาทำกับข้าวสำหรับรับประทานนะคะ ซึ่งก็มีกลิ่นหอมนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ เราสามารถนำมาทำกับข้าวได้นะ แล้วก็ นี่จะยาวๆประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าแบบใบอ่อนๆเนี่ยของเขาจะเป็นแบบสีเขียวๆเนาะ เขียวๆแล้วก็อมแบบ แดงๆนะคะ อันนี้เป็นย่อมั่นจือตู้นะคะ ที่วันนี้เราเก็บแล้วเราจะนำไปทำกับข้าวนะคะ ซึ่ง เราจะไม่เอาเยอะนะ เราเอาประมาณแค่นี้ก่อนนะคะ เราเอาพอแบบเรากินเนาะ แล้วก็เหลือไว้ให้คนที่เขา มานะคะ เขามาแล้วก็เขา อยาก มาเก็บไปรับประทานคนอื่นเขาจะได้นำไปเก็บ <laughs> นำไปทำกับข้าวด้วยนะคะ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะ วันนี้รู้สึกว่าพูดแบบ ลิ้นมันพันกันเนาะ <laughs> ก็ EP นี้นะคะ เราก็พบกันเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกัน EP หน้านะคะ หรือว่าคลิป อื่นๆนะคะ มาลาเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ